กุ้งส้มที่ชื่อเจ้า Crush
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
C
ครัช ใช่ไหม ครับ
C R U
ครั บ
S H Crush นะครับ เป็น ล็อบสเตอร์ ที่หายากนะคุณผู้ชม แล้วก็รอดชีวิตจากร้านอาหารอ่ะเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับ ที่เมืองพิวโบรัฐโคโลราโดที่สหรัฐนี่เองนะครับ พนักงานล้างจานคนหนึ่งคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
จากร้านอาหาร Red Lobster ก็คือเป็นร้านเชนนะเป็นร้านอาหารเชน บอกพบกุ้ง ล็อบสเตอร์ สีส้มจัดแปลกตานะ ส้มแค่ไหนมาดูกันนะครับ ที่ live stream ของเรา แล้วมาน้องเนี่ยมากับบรรดาวัตถุดิบอาหารทะเลที่ทางร้านเนี่ยรับมานะครับ ความส้มของกุ้งตัวนี้เนี่ยทำให้พนักงานคนนี้เข้าใจว่ามันเป็นสัตว์ที่หายาก ก็เลยเรียกผู้จัดการร้านมาดูนะครับ แถมยังตั้งชื่อให้เสร็จสรรพว่าชื่อน้องครัชนะคุณ
อืม
นะฮะ ซึ่งตั้งชื่อก็คือตั้งตามการเรียกแนวรับ Defense ของทีม Denver Broncos นะครับ เพราะว่าคอกีฬาอเมริกันฟุตบอลเหล่านี้เนี่ยนึกถึงคำว่า Orange Crush Defense ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ช่วง สี่ถึงห้าสิบ ปีก่อนนั่นแหละครับ
ครับ
คุณแคนดราแคสตันดีกนะครับ ผู้จัดการร้านอาหารนี้บอกว่า
So as soon as we realized how rare Crush was,
เขาและคนอื่นๆ เนี่ยก็เกิด และโตมากับวิถีแฟน คลับนะเดนเวอร์บรองโกซึ่งมีรัฐโคโลราโดเป็นรัฐบ้านเกิดเช่นกันครับ
uh, we started Uh, and we have named him Crush, not only because we're Colorado locals and we want to support our Denver Broncos
เธอบอกนะครับ ว่าพอพวกเราเห็น
Orange Crush,
สีส้มนั่น
but I will mention as well that
นะครับก็รู้เลย ว่า
this team has been through a lot in recent months,
เจ้า ครัชนี้จะ เป็นตัวแทนได้ อย่างดีใน
and uh, no matter where we go no matter what university is for it,
ฐานะชาวเมืองโคโลราโด รัฐโคโลราโดที่ชอบ
our team is still here in Pueblo, and we
ทีมเดนเวอร์บรองโก นั่นเองนะครับ
it day after day.
คาสตันดีกล่าวด้วยนะครับว่าเจ้าครัชนี้นำไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
โดยพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยชื่อ Downtown Aquarium ในวันพุธครับ
So as soon as we realized how rare Crush was, uh, we started reaching out to local Colorado zoos and aquariums to see if anyone was uh, set up and equipped to take over this,
และหลังจากนั้นนะครับเธอบอก ว่า พวกเขาก็ เจ้าหน้าที่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยก็
this beautiful animal.
ทำให้มันคุ้นชินกับสถานที่
Um, so we're definitely home. He has never been.
แล้วบอกร่าเริงเลยทีเดียวนะฮะจากนั้นก็เริ่มสำรวจพื้นที่เล็กๆของมันนะครับเธอกล่าวนอกจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ยังได้นำหมวกกันน็อกของนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลทีมเดนเวอร์บรองโกเนี่ยไปตกแต่งตู้ของเจ้าครัชด้วยนะครับ
ครับ
ต่อจากนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์น้ำก็จะศึกษาสัตว์ตัวนี้แล้วก็ใช้เวลาดูมันอีกสามสิบวันก่อนที่จะนำไปถูกจัดแสดงให้ประชาชนได้ชมกับสัตว์ตัวอื่นที่มาจากกลุ่มที่อยู่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะครับด้านไบรอันเฮอร์แมนภัณฑารักษ์ของ Downtown Aquarium กล่าวในแถลงการณ์ครับว่าเราตื่นเต้นที่จะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับคนในชุมชนและผู้ที่มาเยือนรัฐโคโลราโดนี้ได้เห็นสัตว์ที่หายากสุดพิเศษตัวนี้นะครับทั้งนี้ครัชนั้นถูกส่งมาจากบริษัทที่เทนเนสซีและน่าจะถูกจับมาจากแคนาดาตามข้อมูลของแคสตันดีกนะครับ การกลายพันธุ์ของสัตว์เนี่ยเขาบอกทำให้ ล็อบสเตอร์มีสีจัดต่างๆ
ครับ
เช่นสีส้ม บางทีสีน้ำเงินหรือว่าสีเหลืองนะครับ และก่อนหน้านี้นะครับทางพิพิธภัณฑ์ดาวเทาอควาเรียมนั้น ก็เคยมี ล็อบสเตอร์ สีส้มอย่างนี้มาแล้วตัวหนึ่งเช่นกันนะครับ
ดูจากสีส้มนี้ก็ทำให้คิดถึงกุ้งแม่น้ำเผาบ้านเราเหมือนกันนะครับ
ใช่เหมือนน้องสุกแล้ว แต่จริงๆไม่ เพราะว่าในรูปเนี้ยเราเทียบเคียงนะฮะกับ
ยังมีชีวิตอยู่
ล็อบสเตอร์ ปกติที่สีออกจากเขียวๆ
ครับ
น้ำเงินน้ำเงินผสมผสมกันนะ แต่ว่า ครัช เนี่ยเป็นสีส้ม แล้วก็เป็นสีส้มที่ทำให้คนเนี่ยนึกถึง Orange Defense ของทีม Denver Broncos นะครับ